วันนี้ SiamHedFarm นะครับ จะได้มาแนะนำวิธีการปฏิบัติหลังจากได้รับกล่องเห็ดหอมนะครับ และวิธีการเพาะด้วยนะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยก้อนเห็ดและคู่มือ โดยเห็ดสถานที่ที่จะเอาเห็ดไปเรียงนะครับ ขอเป็นสถานที่ร่มและมีความเย็น เพราะเห็ดหอมเป็นเห็ดที่ชอบอากาศที่ไม่ร้อนมาก แล้วในกล่องนะครับจะมีวันที่ของอายุในการทำก้อนบอกนะครับ เราจะเริ่มเรียงกันเลยนะ ก้อนที่ส่งมาให้นี้ อายุก้อนประมาณ 60 วันนะครับ เราจะเรียงตั้งแบบนี้ทิ้งไว้จนครบอายุ 120 วันนะครับ วันที่ที่เขียนติดตัวก้อนนะครับ คือวันที่ที่เริ่มทำก้อน ถ้า 120 วันเราก็นับจากวันที่ที่ทำก้อนไปอีก 120 วันจะไปตกอยู่ที่วันที่ 24 เดือน 11 นะครับ ก็จะครบ 120 วัน เราจะทำการแกะกระดาษ แกะคอ แล้วก็ขยายปากนะครับ แกะกระดาษ แกะคอ ขยายปากให้กว้าง แกะกระดาษ แกะคอ ขยายปาก แกะกระดาษ แกะคอ ขยายปาก โดยที่ว่าขั้นตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องรดน้ำนะครับ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้อีกประมาณ 15 วัน หรือครบอายุที่ 135 วันนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดคอและขยายปากครบ 15 วัน หรืออายุก้อนอยู่ที่ประมาณ 135 วันนะครับ สังเกตว่าหน้าก้อนเริ่มจะแดงแล้วนะครับ ให้เราทำยังไงต่อไป เตรียมคัตเตอร์ไว้1อันนะครับ ทำการกรีดบ่านะครับ กรีดออกแบบนี้นะครับ ทำการกรีดบ่า โดยเอาถุงพลาสติกออกนะครับ หลังจากกรีดบ่าเสร็จนะครับ เราก็จะทำการกรีดตูดนะครับ สัก4แผลนะครับ กรีดตูดเพื่อเวลารดน้ำไปเนี่ย จะเป็นทางระบายของน้ำนะครับ น้ำจะได้ไม่ขังในก้อนนะครับ 1 2 3 4นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการกรีดบ่าหน้าก้อนนะครับ แล้วก็ทำการกรีดตูดเพื่อเป็นที่ระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะเริ่มให้ความชื้น อุปกรณ์ในการให้ความชื้นของเรานะครับ ก็จะเป็นหัวสเปรย์พ่นหมอกนะครับ ทำการให้ความชื้นโดยที่ ฉีดไปตรงที่หน้าก้อนเลยนะครับ โดยเราจะให้ความชื้นแบบนี้เป็นเวลา 3 วันด้วยกัน 1 วันเราจะให้ความชื้นประมาณ 5-6 รอบนะครับ ทำติดต่อกันครบ 3 วันนะครับ รดน้ำ ที่หน้าก้อน ให้ชุ่มเลยนะครับ พอเราให้ความชื้นครบ 3 วันนะครับ ขั้นตอนถัดไปที่เราต้องทำคือ การคว่ำหน้าก้อนนะครับ พร้อมกับกระแทกหน้าก้อนเบาๆนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ จับก้อนให้พอดีมือนะครับ คว่ำก้อนพร้อมกระแทกเบาๆ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการคว่ำก้อนเรียบร้อยนะครับ เราก็จะให้ความชื้นต่อเนื่องนะครับ โดยที่การคว่ำก้อนเนี่ยจะคว่ำทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน และความชื้นที่ให้โดยการรดน้ำเนี่ย จะให้เหลือวันละแค่ 3 ครั้ง วิธีการให้ เราจะ ฉีดไปตรงที่บริเวณที่ก้อนอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม พอคว่ำครบ 3 วันนะครับ เราก็จะทำการหงายก้อนขึ้น แบบนี้ แล้วระหว่างการหงายก้อนขึ้นเราจะให้ความชื้นเหลือแค่วันละ1 ครั้งนะครับ หลังจากที่เราหงายก้อนขึ้นมานะครับประมาณ 1-2 วัน เราก็จะเริ่มเห็นตุ่มดอกเห็ดหอมเล็กๆขึ้นมานะครับ การดูแลในช่วงนี้ ต้องให้ความชื้นอย่างน้อยวันละ1 ครั้งโดยการพ่นสเปรย์น้ำ หลังจาก ประมาณ 2 วัน เห็ดที่ตุ่มเล็กๆก็จะเริ่มโตสมบูรณ์เป็นดอกใหญ่ โดยที่ดูที่ก้านขึ้นมาก้านจะขึ้นสูงมาประมาณ 1 นิ้ว หมวกดอกประมาณ ครึ่งนิ้วถึง 1 นิ้ว โดยที่ใต้ดอกยังไม่บาน อันนี้เรียกว่าดอกตูม แต่ถ้าใช้เวลาในการเก็บยาวนานกว่า ก็หมวกดอกก็จะขยายแล้วก็จะเป็นบานเนี่ยเขาเรียกว่าดอกบาน ส่วนการเก็บนะครับ เราจะทำการค่อยๆโยกตรงโคนที่บริเวณหน้าก้อน ค่อยๆโยกให้หลุดออกจากก้อนนะครับ พอเราเก็บเกี่ยวได้ตัวดอกเห็ดเสร็จ ก่อนจะไปจำหน่ายหรือทำเป็นอาหาร เราก็จะตัดโคนออกนะครับ ประมาณ 50% นับจากความยาวของตัวดอก หลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเห็ดหอมครบหมดแล้วนะครับ หลังจากเนี้ยเราก็ต้องดูแล เขาเรียกว่าระยะการพักก้อน เราจะดูแลเขาโดยที่ว่าเราจะไม่ให้ความชื้น เราจะให้ก้อนอยู่ในสภาวะปกติ โดยที่ว่าเหมือนเดิมก็คือไม่โดนแสงแดดโดยตรงอยู่ในที่เย็น พักก้อนอยู่เฉยๆ เป็นระยะเวลา 20 วัน 20 วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พอครบ 20 วัน เราจะทำการกระตุ้นให้เขาออกดอกรุ่นถัดไป วิธีการจะเหมือนเดิมที่ทำตอนแรกเลยก็คือ 1. ให้ความชื้น 3 วันโดยการรดน้ำแล้วก็ลดไปที่หน้าก้อน 3 วัน พอครบ 3 วัน เราก็ทำการคว่ำหน้าก้อนพร้อมกระแทกเบาๆไปอีก 3 วัน พอครบ 3 วันที่เราคว่ำเราก็จับหงายขึ้นมา แล้วอีกประมาณ 1-2 วัน เราก็จะเริ่มเห็นตุ่มดอก อีก 2 วันถัดไปดอกโตเต็มที่เราก็สามารถเก็บเกี่ยว แล้วก็เอาไปจำหน่ายหรือว่าทำเป็นอาหารเพื่อรับประทานได้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมพอเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็พักก้อนไปอีก 20 วัน วงจรของเห็ดหอมเราสามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 4-6 รุ่นนะครับ ยังไงลองทำกันดูนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเพาะเห็ดหอมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ